มีผักอีเลิศจ้ะ อ่า แล้วก็ใบกวางตุ้ง ต้นกวางตุ้ง แล้วก็ต้นหอมพี่น้อง ก่อนสิปรุงเนาะ ใส่ข้าวคั่วนำเด้อของหอม ข้าวคั่วสองช้อนชาค่ะแบบนี้ บ่ได้กินกบสิลูกค่ะแซ่บ สวัสดีเด้อจ้า วันนี้สาวเดือนอ่อมกบค่ะพี่น้อง เออ อ่อมกบแบบนี้จ้ะ เขาจะมาขายแบบตะขาโตยกับเออเขาจะขายท่อนล่างให้เราค่ะพี่น้อง เขาจะเอาหัวออก เออเขาจะทำความสะอาดให้เราอย่างดีเลยจ้ะนี่ขาโต้ย ขาแบบนี้ค่ะ เออสาวเดือนจะอ่อม อ่อมแบบบ้านเราใส่ปลาร้าแซ่บๆนัวๆเนี่ยจ้ะ คั่วใส่เอ่อพริกแกงที่เราตำเนาะหอมกระเทียมพริกนี่แหละจ้ะ ตะไคร้ ใบมะกรูดลงไปคั่วให้สุกก่อน เออ บ่ยากจ้ะพี่น้องเฮ็ดคืออ่อมกบ <laughs> เฮ็ดคืออ่อมหมูค่ะนี่ค่ะใส่ใบมะกรูดคั่วคั่วให้สุกก่อน แล้วก็เติมผักเติมน้ำค่ะพี่น้องค่ะเออปรุงตามใจแบบสุกแล้วเนาะใส่ผักลงไปเลยจ้ะ ผักสาวเดือนก็จะมีผักอีเลิศจ้ะ อ่า แล้วก็ใบกวางตุ้ง ต้นกวางตุ้งแล้วก็ต้นหอมค่ะ ต้นหอมดอกหอมค่ะ อืม เราจะใส่บวบด้วยนะ ใส่บวบ หอมผักหอมผักคุณเลิศค่ะพี่น้องจ๋าเออหอมมากเลยผักคุณเลิศเนี่ย อืมกระเด็นกระดอน เดี๋ยวเราค่อยเติมน้ำค่ะ อย่าเติมหลายจ้ะ อ่อมก็จะจะใส่น้ำหลายได้จ้ะอ่อม ปรุงรสจ้ะชูรสเออ น้ำปลา ขาดไม่ได้นะจ้ะเด้อปลาร้าจ้ะ เหยาะนิดนึงก่อนจ้ะค่อยซิมเบิ่งเนาะพี่น้อง เค็ม ก่อนทุกอย่างจะสุกพี่น้องก่อนสิปรุงเนาะใส่ข้าวคั่วนำเด้อของหอม ข้าวคั่วสองช้อนชาค่ะแบบนี้ หอมจะได้หอมจ้ะ ข้าวคั่วโอ้ยหอมขึ้นมาทันที <laughs> แซ่บ หอมค่ะ หอมมาก ไม่ได้กินกบสิลูกค่ะแซ่บ สาวเดือนกินกบแต่สาวเดือนบ่กินอึ่งแล้วค่ะเด้อ ผู้ใดขออึ่งสาวเดือนเนี่ยโอ้ย เดี๋ยว <laughs> สิสิทำใจคักอยู่ดอกจ้ะพี่น้องเออบ่เคยกินดีๆจ้ะเกิดมา อึ่งหนูเนี่ยอึ่งหนูนกเนี่ย <laughs> กินของแปลกบ่ค่อยเป็นค่ะ กินของดิบมากหลายค่ะพี่น้องเอ้ยไปจ้าไปแซ่บๆน้ำข่อยกับพี่น้องเอ้ยมาจ้าจ้าก็อ่อมกบใส่ใบคุณเลิศ หอมๆ